รถยนต์ถือเป็นยานพาหนะที่สร้างขึ้นมาให้คนมีความสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งในตอนนี้ก็ดูจะมีความจำเป็นในยุคปัจจุบันไปเสียแล้วถึงขนาดที่มีบางคนพูดว่าเป็นปัจจัยที่ 5 ที่คนเราแทบจะขาดไปไม่ได้เลย ซึ่งในความเป็นจริงก็อาจจะไม่ถูกต้องไปซะทีเดียว เพราะในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่มีรถเป็นของตัวเอง แต่กลับใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ ซึ่งสำหรับคนที่ใช้รถในการเดินทางแล้ว เราแทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ในเวลา1วัน เราใช้เวลาอยู่บนรถไม่ต่ำกว่า 2-3 ชั่วโมง แล้วก็มีอีกหลายคนเช่นกัน ที่ใช้เวลาอยู่บนรถมากกว่า 10 ชั่วโมงต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงาน การเดินทางไปเที่ยว หรือการเดินทางเพื่อทำธุระต่างๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถ สิ่งที่ตามมาก็คือ ความเสี่ยงในการพบเจออุบัติเหตุ แต่ถ้าพูดถึงตามหลักวิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซาน รถในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซาน ถือเป็นพลังงานธาตุทองที่เคลื่อนไหวได้ ในหลักฮวงจุ้ยถือเป็นธาตุทองพลังหยาง ซึ่งในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซาน ธาตุทองพลังหยาง ถือเป็นพลังงานที่มีผลในการทำร้ายสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นจากการเกิดอุบัติเหตุ หรือจากพลังแฝงในการก่อเกิดโรคต่างๆ ซึ่งในวันนี้หากคุณมีความกังวลว่ารถของคุณจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่วกกลับมาทำร้ายคุณเอง อาจารย์แขกและรายการมันตระสยามขอแนะนำ3สิ่งนี้กับ 3 เครื่องรางติดรถอุ่นใจมารับฟังพร้อมกันเลย อย่างที่1ก็คือ หูกิมบ้อ หูกิมบ้อตามหลักวิชาจีนแล้วเป็นเทพที่คุมพลังงานธาตุทองไม่ให้ส่งผลร้าย และในเวลาเดียวกันยังบังคับให้พลังงานธาตุทองส่งผลดีอีกด้วย เมื่อมีหูกิมบ้ออยู่กับรถที่เป็นพลังงานธาตุทอง จะทำให้เรื่องร้ายที่ส่งผลกับรถไม่ส่งผลร้ายถึงตัวเรา ในทางกลับกันจะส่งผลในเรื่องดีๆให้กับผู้ใช้อีกด้วย สิ่งที่2คือกิเลนเงินมันตระสยาม หากคุณมีกิเลนเงินติดรถหรือติดตัวไว้ จะส่งผลในยามที่คุณมีเหตุเพศภัยอันตราย คุณจะมีเซนส์หรือลางบอกเหตุ เพื่อทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อน ทำให้คุณปลอดภัยจากอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดคิด ที่จะมีผลต่อตัวคุณในยามที่คุณใช้รถ สิ่งสุดท้ายที่คุณควรมีติดรถ ทั้งตอนที่คุณขับขี่หรือไม่ได้ขับขี่รถก็ตาม นั่นคือหูเทพพิทักษ์ การมีหูเทพพิทักษ์ติดตัวหรือติดรถนั้นเปรียบเสมือนกับการที่เรามีเทพอารักขาคอยปกป้องตัวเรากับรถอยู่ตลอดเวลา สำหรับวันนี้หากคุณเป็นผู้ที่มีความกังวลเกี่ยวกับการใช้รถ หรือกลัวว่าวันหนึ่งรถของคุณจะส่งผลร้ายกับตัวคุณ รายการมันตระสยาม ขอแนะนำเครื่องราง 3 ชิ้นนี้ ให้คุณมีติดตัวและติดรถเอาไว้ รับรองว่ารถของคุณหรือแม้แต่รถของคนอื่น ที่คุณขึ้นไปใช้บริการ ก็จะไม่ส่งผลร้ายกับตัวคุณอีกต่อไป หากคุณสนใจเช่าบูชา ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจรายการมันตระสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขา รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ
เดี๋ยวก่อนคุณรู้หรือเปล่า เพียงแค่คุณปรับพลังงานฮวงจุ้ยที่อยู่รายล้อมตัวคุณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมันจะนำมาซึ่งพลังงานอันยิ่งใหญ่มหาศาลเข้าหาตัวคุณที่สามารถสร้างเรื่องดีๆให้กับตัวคุณได้ถึง5เท่าแล้วเรื่องร้ายๆในชีวิตคุณก็จะค่อยๆหมดออกไปอย่างรวดเร็วด้วยพลังงานปีนี้เป็นพลังงานที่ร้ายแบบรุนแรงมาก เราอยากจะช่วย FC และลูกศิษย์ในรายการมันตระสยามให้ผ่านพ้นปีนี้ไปอย่างราบรื่นหรือถึงแม้หากคุณมีอุปสรรคเราก็จะพยายามทำให้คุณมีอุปสรรคให้น้อยที่สุด มันตระสยามได้เปิดคอร์สสอนออนไลน์ที่สามารถดูผ่านในมือถือแล้วมีความละเอียดที่ทำให้คุณสามารถเข้าใจในเบื้องต้นถึงขั้นลึกได้อย่างง่ายๆมากกว่า30วิดีโอ ในวิดีโอละไม่เกิน 3-5 นาทีจะทำให้คุณเข้าใจและแก้ไขทุกอย่างได้อย่างตรงจุด เนื้อหาในเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆจะครอบคลุมในเรื่องของการเงินการงานความรักและทุกช่วงจังหวะโอกาสดีๆในเศรษฐกิจประเทศเราอยากจะช่วย FC รายการมันตระสยามรวมถึงลูกศิษย์ในวิชาระบบเต๋าเหมาซานทั่วประเทศให้มีความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ได้จริง เราจึงเปิดให้เรียนออนไลน์ฟรีโอกาสฟรีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆถ้าท่านสนใจ รีบกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างหรือที่เพจมันตระสยามเท่านั้นสมัครวันนี้ก่อนโควต้าจะหมดไปสวัสดี